This is uh, melon, citron, meliss. Ja,
Just
cit. Nej, citronmeliss.
Nej, inte citron.
Huh?
Just eh,
There you have real dill.
mynta.
See? What's different?
Den är mynta.
Ja, ja, ja.
Mm.
Mynta, it looks same.
Mm.
See, they come up.
Ja, den.
Already.
Ja, sitta.
Very quick.
Mm. Ja, här.
This is good dill.
Ja. Don't take away.
It's not smell.
You.
Varför? Nej, it's my, it's crazy now. See? Wow!
What?
Jättestora bara i natt.
Ja. <laughs>
Yeah, because they have water. Jordgubbar.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วน่ะ อาการดีและสดชื่นนะคะทุกคน อ่าสองมื้อมานี้ก็กินข้าวได้แล้วนะคะ อ่าเพิ่งจะออกมาย่างข้างนอกนะคะทุกคน เพราะว่าทุกมื้อนะแล้วอ่าย่างบ่ได้นะคะ เบิ่งค่ะ ออกมาย่างตากแดดนะคะ ตอนนี้นะเวลาทุ่มหนึ่งค่ะทุกคน แต่ว่าแดดแฮงฮ้อนคักนะคะ ค่ะคลิปที่แล้วข่อยก็อ่าเว้าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาป่วยหนักสองสามมื้อที่ผ่านมานะคะ โทรไปโรงบาลหมอก็บ่ให้อ่าเข้าโรงบาลนะคะว่าถ้าบ่ถึงขั้นสุดท้ายบ่ให้เข้าว่าซั่นค่ะทุกคนก็ให้อยู่บ้านซะก่อนว่าซั่นค่ะอ่ามามื้อนี้อ่าเลาก็มีอาการดีตั้งแต่มื้อวานนี้แหละค่ะ แล้วมื้อนี้เลาก็รู้สึกสดชื่น เพราะว่ามื้ออื่นจะเป็นอ่าวันเกิดเลานะคะครบอายุเจ็ดสิบสองปีข่อยก็บอกเลาว่าคันเลาน่ะบ่ทำตัวสดชื่นข่อยจะบ่จัดงานวันเกิดให้ข่อยว่าจั่งซี้นะคะข่อยขู่เลาแล้วเลาก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากเลยค่ะมื้อนี้ข่อยก็ไปอ่าซื้อของไปชอปปิงทำอาหารน่ะค่ะข่อยก็สิเฮ็ดอ่าปอเปี๊ยะแล้วก็อ่าแกงไก่แกงกะทินั่นล่ะค่ะอ่าแล้วก็ผัดหมี่ผัดมาม่านี่แหละค่ะทุกคนให้อ่าอ่าลูกหลานพ่อใหญ่กินน่ะค่ะก็คงจะมาหกเจ็ดคนนี่ล่ะค่ะอ่าก็เฮ็ดให้เลาน่ะอ่าชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะคันลูกหลานอ่ามาเยี่ยมมาหาน่ะค่ะทุกคนอ่าตอนนี้นะก็ถือว่ามื้อนี้น่ะก็ถือว่าอ่าดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะก็กินข้าวได้จานบักใหญ่เลยค่ะจนว่ามีแรงย่างแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าเลาน่ะก็ผอมลงหลายนะคะก็บ่ได้ชั่งน้ำหนักดอกค่ะช่วงนี้แต่ก่อนน่ะอ่าเคยชั่งน้ำหนักนะคะก็เหลืออยู่แค่เจ็ดสิบกว่าๆเองนะคะจากอ่าน้ำหนักน่ะเกือบเก้าสิบนะคะแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดแต่ว่าช่วงนี้น่ะบ่ได้ไปชั่งน้ำหนักนะคะ ข้อยห้ามเลาอยู่ค่ะทุกคนว่าบ่ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าอ่าเลาเห็นอันนั้นอันนี้เลาก็อยากเฮ็ดน่ะค่ะก็คือว่าล่ะค่ะก็บอกหยาบ <laughs> บอกบ่ฟัง Sitta sitta จอบเบิ่งพ่อใหญ่ค่ะทุกคนเลาน่ะสดชื่นเลานั่งตากแดดนะคะ แต่ว่าเลาน่ะทรงเหี่ยวทรงเฒ่าหลาย เพราะว่าสองสามมื้อที่แล้วป่วยหนักมากค่ะทุกคน กินข้าวบ่ได้แล้วก็ลุกบ่ได้ย่างบ่ได้นะคะ วันนี้นะดีขึ้นหลายเท่าเลยล่ะค่ะ
But next year we must start with chili in January.
January
Ja.
too early.
Nej. You see Ronjas was färdig, kommer chili redan.
Uh, okay, we
Because we can have inside.
we try. Mm.
We don't, we don't have to make one hundred.
Nej, maybe
Bara
twenty eller thirty.
lite.
Ja, bara lite.
Ja, vi kan sälja tio kronor. Jag kan fråga Ribban if he wanna have some.
Mm.
I don't know. But Turkar, they don't like chili, I don't know. And next year maybe I'm gonna plant coconut milk also.
Nej. <laughs> Kan inte. ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะทุกคนหนึ่งทุ่มเด้อค่ะนี่
What skinny gubbe?
Vad sa du?
What skinny gubbe?
Skinny gubbe. <laughs> Your skin.
What? Huh?
I say it's very strong sun.
Mm.
Mm.
Well, you know, take the black thing and you can stay in the flower and then you take a picture of yourself like this. It's very beautiful there.
Yes, I do.
You done already?
อ๋อ
And then också samma, you can stay under, you have the rose over your head.
<laughs>
Huh?
พ่อใหญ่เลาบอกข้อยไปยืนอยู่ใต้ต้นดอกกุหลาบแล้วก็ถ่ายรูปว่าซั่นค่ะทุกคน คันอ่าเลาหายหายคันเลาอาการดีเลาก็จะเว้าดู๋จั่งซี้ล่ะค่ะเลาเป็นฝรั่งเว้าดู๋
It's because the water, they're gonna go up.
อือฮึ
Yeah, they say it's near, near no water.
Everything go up, go up.
I never this gonna happen in Sweden. When I was young, we have water everywhere. We, we, we don't thinking of water. We, but we cleaning in the, in the, in the good water. When we drinking,
อือ ฮึ
we flush in toilet,
อือฮึ
we clean ourselves. Why can we not use another water?
เออ
I Don't understand. Drinking water is very important. <clears throat> They must start to uh, think over when they're building new house.
But people always use is uh, water from the commune.
Yeah, but you put,
They don't wanna use uh, uh, by themselves.
yeah, nej. Mm. But water in Thailand, you cannot drink the water. It's coming in the pipe.
Nah.
Nah. You see, why can we not do the same in Sweden?
In Thailand, they have very much chlorine put in the water.
Yeah, you see, the- we have in the in the water we we swimming inside in the sw- swim hall.
Mm.
That we have chlorine.
Yeah,
Yeah,
because they wanna kill bacteria.
yeah. But we cannot have it we- what we drink. It's same in America. You cannot drink the water. You must have to buy water. So this is gold. Swedish water is like gold, and we destroy it. You see many people coming from Somalia everywhere. They don't have any water. And then when they come here, they, they don't thinking. They do every time, everything. It's easy. Oh, nej.
แดดร้อนค่ะทุกคน บางหนึ่งหันก็คุยกันกับพ่อใหญ่เรื่องน้ำนะคะ เพราะว่า อ่า แล้วเว้าเรื่องน้ำในประเทศสวีเดนนี่ อ่า กินได้น้ำก๊อกก็กินได้นะคะ แต่ว่าอยู่หม้องอื่นน่ะ เขาใส่คลอรีน อ่า คือจั่งประเทศไทยล่ะค่ะ ประเทศไทยเราใส่คลอรีนน้ำประปาเราก็กินบ่ได้ แต่ว่าอยู่ในสวีเดนน่ะ น้ำประปาเขาก็กินได้นะคะทุกคน ป๊าด แดดร้อนคักแน่ค่ะทุกคน ขนาดทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสบายๆกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เพราะว่าเลาน่ะอาการดีขึ้นหลายเติบนะคะ เว้าแจ้วแจ้วบ่ขาดปากเลยล่ะค่ะมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อากาศร้อนสุดๆเลยค่ะทุกคน ตอนกลางวันน่ะ ยี่สิบเก้า องศา แล้วก็ตอนนี้น่ะทุ่มหนึ่ง ยี่สิบห้า องศานะคะ ร้อนแบบว่า อ่า กระหายน้ำหิวน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เมื่อวานนี่ก็ตอนแลงประมาณ สองสามทุ่มน่ะก็พากันหดอ่า อันนี้นะคะทุกคน ข่อยก็ หดจนว่าเปียก ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าน่ะแห้งกินๆเลยค่ะทุกคน แห้งคักแห้งแน่ เพราะว่าอากาศน่ะมันร้อนแห้งนะคะ จักสิไปหลบมุมอยู่ไสค่ะทุกคน มันร้อนหลาย มาดมดอกมะลิดีกว่า <laughs> ดอกมะลิก็หอมหอม หอมจนว่าขิว หอมจนว่าฉุน นะคะ หอมไปถึงทุกคนหรือเปล่าคะ <laughs> ดอกกุหลาบนะคะทุกคน พ่อใหญ่ฝรั่งเลาบอกว่า ให้ข้อยน่ะมา อ่า อยู่ใกล้ดอกกุหลาบว่าซั้น มีฮอด อ่า ผึ้ง อยู่นี่ภาษาสวีเดนผึ้งเขาเอิ้น geting นะคะทุกคน ผึ้งสิบ่ตอดข้อยติ ดอกกุหลาบก็หอมหอม หอมมากค่ะทุกคน หอมค่ะทุกคน มื้ออื่นนี้ก็จะเฉลิมฉลองวันเกิดพ่อใหญ่ฝรั่งครบยี่สิบ เอ่อ ครบเจ็ดสิบสองปีนะคะ เลาน่ะก็ทำตัวสดชื่นนะคะ เลาย้านข้อยบ่จัดงานวันเกิดให้เลา <laughs> เพราะว่าคันข้อยบ่จัดก็บ่มีคนเฮ็ดอาหารให้ลูกหลานเลากินน่ะค่ะ แล้วถ้าบ่มีข้อยเลาก็จะกินแต่กาแฟกันซื่อซื่อน่ะค่ะทุกคน เพราะว่าเลาน่ะก็คงจะทำอาหารให้ อ่า ลูกหลานเลาบ่ไหวนะคะ <laughs> มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าพื้น อ่า ลูกหลานครอบครัวพ่อใหญ่ฝรั่งให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนที่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะป่วย อ่า ช่วงแรกที่ได้ไปนอนโรงบาลนะคะทุกคน ลูกเต้าเหล่าหลานน่ะก็ อ่า บ่ใคร่อยากไปเยี่ยมนะคะ อ่า ที่ไปเยี่ยมครั้งแรกน่ะก็เพราะว่าข้อยชวนไปเป็นหมู่ซื่อซื่อน่ะค่ะ อ่า เขาก็บ่อยากไปนะคะทุกคน ที่ข้อยชวนไปเป็นหมู่ก็เพราะว่า อ่า ข้อยน่ะ อ่า บ่รู้จัก อ่า ห้องนะคะทุกคน ข้อยต้องอาศัยเขาน่ะค่ะ อ่า เพราะว่า อ่า โรงบาลมันก็ใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็มีตั้งแต่ภาษาสวีเดนน่ะค่ะ ข้อยก็ อ่า บ่ค่อยรู้ อ่า บ่ค่อยเข้าใจภาษาสวีเดน ข้อยก็เลยคุมเขา อ่า ไปนำข้อยน่ะค่ะ ใน อ่า ครั้งแรกนะคะทุกคน แล้วลูกก็ ลูกเพิ่นน่ะก็บ่เคยมาเยี่ยมอยู่บ้านน่ะค่ะ ข้อยก็จนอนาถใจเว้าง่ายๆเลยค่ะทุกคนจนหดหู่ใจแทนเลาว่า อ่าเลาน่ะป่วยหนักขนาดนี้แล้วนะลูกหลานน่ะก็บ่ใคร่หัวซานะคะ แต่มื้ออื่นน่ะเป็นวันเกิด อ่าเลาน่ะก็โทรบอกลูกหลานนะคะว่าข้อยน่ะจะเฮ็ดอาหารไทยเลี้ยง เขาก็อยากมาเพราะว่าเขาอยากกินนะคะทุกคนข้อยเว้าพื้นเขาโลดล่ะเพราะว่าบางครั้งข้อยก็อ่าน้อยใจแทนพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เพราะว่าเลาน่ะเฒ่าแล้วอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว แต่ว่าอ่าลูกหลานก็บ่ค่อยให้ความสนใจให้ความอ่าคล้ายๆกับว่า คือเลาบ่มีตัวตนนะคะทุกคนบ่คืออ่าคนไทยนะคะ คนไทยถ้าพ่อแม่อ่าแก่เฒ่าชราแล้วก็พากันอ่าไปให้กำลังใจพากันไปเยี่ยมแล้วก็ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดอาหารส่งให้พ่อแม่ให้ตาให้ยายจั่งซี้นะคะ อันนี้บ่มีดอกค่ะทุกคน คันมาหาพ่อใหญ่ฝรั่งจั่งซี้ก็อ่ามีแต่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะอ่าหาให้กินน่ะค่ะ แต่ว่าฝรั่งน่ะก็บ่คือคนไทยเนาะค่ะ เขาน่ะบ่ได้สนใจว่าอ่าปู่ย่าตายายเขาน่ะจะอ่าสิตายสิหยังนะคะทุกคน เขาแบบบ่หัวซาเลยน่ะค่ะ ตามที่ข้อยเห็นเด้อค่ะนี่ <laughs> เฮ้ย แตกต่างกันหลายเนาะค่ะกับบ้านเราดอกอันนี้ก็สวยๆค่ะ แต่ว่าข้อยก็อ่าบ่ได้ตัดหญ้าดอกค่ะทุกคนแล้วนี่มันต้องใช้อ่ารถตัดนะคะ ตัดมือตัดหยังซี้ก็บ่มีกรรไกรตัดนะคะทุกคน <laughs> คือสิเอากรรไกรตัดผมถึงมาตัด มันกว้างอะค่ะทุกคน แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเลาก็อยากให้ลูกหลานเลาน่ะอ่ามาห่มมาห้อมนะคะอ่าเวลาที่เลาอยากให้เขามาจั่งซี้เลาก็สิถามข้อยนะคะว่า เธอน่ะเฮ็ดอาหารไทยอ่ามื้ออื่นจั่งซี้เธอเฮ็ดได้บ่ฉันสิเอิ้นหลานเอิ้นลูกฉันน่ะมากินจะได้คุยกันว่าซั้นค่ะทุกคนข้อยเหลือโตนเลาข้อยก็ว่าเฮ็ดได้คันเขามาข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ มันบ่เป็นปัญหาดอกฉันเฮ็ดได้ทุกอย่างแล้วข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน คันน่ะโทรไปบอกเขาว่ามื้อนี้น้าๆน่ะจะเฮ็ดอาหารไทยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มากินเด้อจั่งซี้เขาก็ฟ้าวตอบตอบโลดค่ะ เขาเขาก็ฟ้าวมาโลดค่ะ เพราะว่าเขามักกินอาหารไทยน่ะค่ะ เพราะว่าคันไปกินอยู่ร้านก็แพงนะคะทุกคน <laughs> คันข้อยเฮ็ดให้เขาก็ได้กินฟรีนะคะ กินเสร็จแล้วคันเหลือจั่งซี้ข้อยก็ห่อให้เขาไปนำนะคะ แล้วก็เอ่อเทิงกาแฟเทิงขนมหวานพร้อมจั่งซี้นะคะข้อยก็จะอ่าเตรียมไว้นะคะ ถ้าพ่อใหญ่บอกข้อยว่าอ่าเฮ็ดอาหารอือสิเอิ้นลูกหลานมากินน่ะค่ะ เลาก็สิคิดฮอดเขาเลาอยากเห็นหน้าเขาน่ะค่ะทุกคน คันบ่มีแนวให้เขากินเขาก็บ่มาน่ะค่ะ ต้นอันนี้ก็งามค่ะทุกคน แต่ว่ามันเกิดกระจัดกระจายนะคะมันบ่เกิดเป็นเป็นอันนี้นี่ค่ะ อยากให้เห็นเบิ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็งามคือกัน สีสวยสวย ไปค่ะทุกคนเราไป อ่านั่งเป็นหมู่พ่อใหญ่ฝรั่ง น่ะลมเย็นสวยๆมาแล้วค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้นะมาอัปเดตอาการป่วยของพ่อใหญ่ฝรั่งว่าเลาน่ะสดใสสดชื่นขึ้นหลายแล้วนะคะทุกคนข้อยก็จะพาเลาน่ะขึ้นไปกินอ่าอาหารมื้อนี้ต้มมันฝรั่งนะคะแล้วก็อ่าปลาซีนนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งจักหน่อยก่อน
See, they have two water.
ยอ
This pink and red.
<laughs> They have two chicken. ค่ะก่อนสิจบคลิปขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย